ตอนนี้ก็มา รับนักเรียนนะครับ ในเมืองมหาสารคาม ตรงไหนเนาะ ทุกซอกทุกซอยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถ้าอยากจะเรียนกับครูต้าจริงๆก็โทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับทุกพื้นที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับผม ขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ก็ไปนะครับ ดูนะครับ โอ้ลึกลับเหมือนกันครับ ทุกซอกทุกซอยทุกมุมนะครับ ซอยให้เลี้ยวซ้ายแต่น้องอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวมองหาก่อน ซ้ายนี่ไม่มีฝั่งขวาไม่มีแล้วมาดูซ้าย หรือว่าเราเข้าซอยผิด ไม่เลย สงสัยจะเข้าซอยผิดหรือเปล่าหรือยังไม่ออกมาหนอ เมื่อกี้ยังโทรหากันอยู่เลย แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวจอดรถเช็คไลน์เช็คเฟซก่อน ขาดกันไปนะครับผ่านไปหนึ่งรอบกลับมาวนที่เดิม รอบนี้ มาแล้ว เจอแล้ว สงสัยผีบังตาหรือเปล่าเมื่อกี้ มาแล้ว หาไม่เจอ อันนี้ก็พร้อมแล้ว
เราจะเลี้ยวแล้วแต่เราเหรออย่างเงี้ย
ไม่ให้มันไปถึงมุมก่อนเดี๋ยวไปตั้งกลวยตรงนั้นหนึ่งกลวยอย่าให้มันตกข้างๆเด้อฝั่งขวานะเล็งให้ดีเมื่อวานมีกลวยวันนี้ไม่มีกลวยแต่ก็ระวังตกข้างล่าง เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตั้งกลวยแป๊บ เข้าเอ็นว่างไว้ โอเค สนามไม่มีการเตรียม กันสดๆ จอดก่อนไปตั้งกลวยแป๊บหนึ่งเอา เลนว่าง เลนว่างไว้ ไปตั้งกลวยแป๊บหนึ่ง โอเค เราไปด้วยกัน อ่ะไปตรงไป มีเร่งมีผ่อนให้เราแบบรีแลกซ์ พื้นที่ ให้ไฟสัญญาณ
กะระยะ
ใช่กะมุมด้วยกะฉากที่เราจะเลี้ยว ช้าๆไว้ช่วงนี้ แต่เบรกไว้ไม่งั้นก็เลี้ยวต่อไม่ได้
โอ้ย
เอาเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนใจเย็น
คืนช้าเหรอพวงมาลัย
คือจังหวะรถมันเร็วไป
อ๋อ
ใช่ไหมพวงมาลัยเลยแกนหมุนไม่ทัน ดูเห็นไหมเนี่ยข้างหน้าอีกนิดเดียวก็จะชนละ ต้องหมุนไปทางขวานะ หมุนไปทางขวา แก้ปัญหาก่อนโอเคหมุนเยอะมากเอาเบรกไว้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 เดี๋ยวก็ไม่ทันอีกเบรกก่อนเอาปรับไป อย่างเมื่อวานจำได้ไหมกลวยนั่นน่ะ ที่ซิกแซกอ่ะนั่นแหละที่ยังไม่เข้าใจโจทย์มันก็จะเป็นอย่างนี้รอบแรกก่อน
จำได้
โอเคตามลูกศรเด้อตรงๆไป เดี๋ยวตอนนี้ให้อยู่ข้างในเห็นมุมในก่อนนะครับเดี๋ยว พอนั้นเดี๋ยวผมจะลงทุกโจทย์ ระวังตกข้างล่าง เดี๋ยวจะได้เห็นตอนนั้นแหละ
โอ้ย
ว่าหน้ารถเป็นยังไงตอนนี้คือเห็นการหมุนพวงมาลัยการอะไรของคนเรียนนะครับ แต่พอเราลงไปมุมด้านนอกจะได้รู้ว่าการเลี้ยวเป็นยังไง แคบขนาดไหนก็ไปให้ได้นะเพราะว่ามันไปได้แล้วเมื่อกี้
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กล้วยตัวนี้ทำไมมันมาอย่างนั้นอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
มันจะเลี้ยว
มันเลี้ยวได้ <laughs> มันเลี้ยวได้แต่ไม่ใช่เลี้ยวชนกลวยนะนู่นมุมนู่นนะ
เลี้ยวอ้อมนู่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันไปได้นะเราไปมาแล้วนะเมื่อกี้
เอ้า ถ้ามันตกอ่ะ
ไม่ตกอย่าเบรกไว้หมุนพวงมาลัยมากขึ้น คืนด้วยนะไม่ใช่หมุนอย่างเดียวเบรกก่อนเดี๋ยวมันจะชนตัวเนี้ยคืนด้วย คืนไปฝั่งขวาด้วย นิดหน่อยไปก่อน เดี๋ยวเบรกก่อน นี่นะครับมันจะมีกลวยอยู่ตรงนึงนะครับโอเคเดินหน้าไปมองเห็นไหมที่พื้น เอาเริ่มคืนให้ตรง นี่แหละฝึกไว้พอเราไปชุมชนไปอะไรเราจะได้เลี้ยวได้เนี่ย อันนี้เอาให้ยากไว้เลยจะได้ฝึกบังคับเลี้ยวได้ ตราบใดที่ไม่ได้บอกว่าหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แตะเบรกด้วยนะมันจะมีจังหวะของมันด้วยแตะเบรกด้วยไม่งั้นจะชน เราจะเอาแต่เรื่องของพวงมาลัยไม่ได้ เพราะพวงมาลัยมันแค่บังคับแต่ต้องเรื่องชะลอเรื่องอะไรกับจังหวะรถต้องใช้เบรกควบคุมด้วย โอเคหยุดรถก่อน ด้านขวาขนานตัวรถ มีพวกฟุตบาทที่แบบขาดครึ่งๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นตัวแนวที่จะวัดว่าเราจะถอยตรงได้เริ่มถอยตรง
ถอย
ใช่ ถอยให้ปลอดภัยแล้วก็สังเกตรอบข้างแบบไม่ต้องรีบถอยช้าๆเรื่อยๆใช่ให้มันปลอดภัยไปเรื่อยๆแบบว่าไม่ไปชนกับ
ถอยถอยนี่คือแบบให้มันขนาดเนาะ
พวกฟุตบาทพวกอะไรเงี้ยให้มันไปได้เรื่อยๆ อาจจะมีปรับเล็กน้อย
เหมือนมันเบี้ยวเลยอะ
นั่นแหละเราก็อะไรก็ได้ที่สามารถส่องได้ว่ามันเป็นขนานกับตัวรถเราก็ฝึก การใช้พวงมาลัย แตะเบรกไว้อย่าเร็วอย่าปล่อยเร็วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมั่ว เอาละหยุดรถ เดินหน้า ตรงไปแล้วก็ไปตั้งฉากแล้วก็ไปเลี้ยว เร่งบ้างอะไรบ้างเพื่อให้จังหวะมันดี แต่ก็อย่าเบียดตัวเองไปตกข้างทางฝั่งขวา กะด้วย แต่ละคนนี่จะมีความตั้งใจที่คล้ายๆกันบางคนก็น่าเครียด
เครียด
แต่เบรกด้วยแต่เบรกด้วยไม่งั้นก็เป็นเหมือนเดิมอีก ต้องใช้เบรกควบคุมความเร็วด้วยมันจะเลี้ยวได้ดีแล้วก็กะดูมุมที่ว่าเราจะหมุนเท่าไหร่ไม่ใช่หมุนอย่างเดียวนะพวงมาลัยต้องมีการคืนในระหว่างด้วย แหละ รอบนี้ยังอยู่ในรถเดี๋ยวรอบหน้า
อืม
ออกนอกรถไปก็จะได้เห็นมุมด้านนอกนะครับท่านผู้ชมจะได้ดูว่าอ๋อการเลี้ยวแต่ละจริงๆแล้วเราไม่มีทางได้เห็นอยู่แล้ว แต่เราต้องรู้ว่าทำยังไงให้มันปลอดภัยเนี่ยเราก็ดูพื้นที่ให้เห็นว่ามันเป็นยังไงเสร็จแล้วเราก็แก้ไขวิธีการใช้พวงมาลัยแล้วกัดกะ
อุ้ย กด
ไม่เหยียบก้อนหินเฉยอย่าหมุนมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมาเบียดเสานี้ มีการกะมีการคืนด้วย หลักสำคัญคืออย่าไปแอบมองพวงมาลัย <coughs> ให้เรามองโจทย์ที่เราจะไปนั่นแหละอย่าหลอนมาเร่งคันเร่งด้วย จะเลี้ยวอีกแล้วก็อย่าหลอนเพราะว่า
หลอน
ให้อยู่กับเบรกไว้สำคัญที่สุดตอนเลี้ยวแต่เบรกควบคุมพวงมาลัย ยิ่งจะเลี้ยวไม่ได้ยิ่งเหยียบเบรกไว้นะจะปลอดภัย <coughs> ผ่านไปแล้ว 2-3 รอบเอาเบรกก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมเลี้ยวบ้างเอาหมุนกลับมาทางนี้เลยซ้ายเลย เราเปลี่ยนมุมแล้วนะครับหมุนมาอะไรเยอะๆกลับไปทางที่เรามาเมื่อกี้ ตาเราสอดส่องไปตามพื้นที่แล้วก็ตั้งหลักไปหาตรงทางที่เรามาเมื่อกี้ โอเค แล้วก็เลี้ยวไปทำให้เป็นไปทางเดิมให้ได้โดยใช้พวงมาลัยด้านขวา ฝึกให้มันเป็นทั้งสองข้างให้มันคุ้นชิน
ทำไมรู้สึกไม่ถนัดข้างนี้เลย
ต้องฝึกไว้ หลักสำคัญคือเบรกและพวงมาลัยให้เข้ากันจังหวะกันได้ แต่เบรกด้วยอย่าเอาความเร็วมา อ่ะเบรกก่อนเดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างเลยเพราะว่าเคยแล้วห้ามเร่งคันเร่งนะอยู่กับเบรกไม่มีการเปลี่ยนเป็นคันเร่งทุกกรณี เดี๋ยวจะยืนรอตรงนู้นเดี๋ยวตอนนี้เบรกก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่เลี้ยวเยอะไปนะครับทำให้ทางนี้มัน ถ้าเราเลี้ยวเร็วเกินไปมันก็จะเบียดนะครับ ต้องมีการคืนพวงมาลัยด้วยนะครับ บางช่วงบางตอน อ๋อ โอเคค่อนข้างดีแต่ตอนเลี้ยวตรงนั้น
ติด
เกือบติดแต่ไม่ได้ชนหรอกแต่อย่างที่บอกเวลาเราหมุนพวงมาลัยไปเยอะแล้ว เราต้องขยับรถไปแล้วแล้วก็คืนพวงมาลัยด้วยถ้าเราไม่คืนมันจะเบียดแต่กลวยตัวที่เราหมุนนั่นแหละยิ่งเราม้วนไปเยอะเท่าไหร่นะเสาตรงฝั่งขวานั่นแหละจะไปก่อน <laughs> ถ้าเราเลี้ยวไม่คืนพวงมาลัย อันนี้ก็เข้ามาด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ฝั่งข้างนอกก็จะไม่มีใครเห็นแต่เมื่อกี้ก็ถ่ายให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเราม้วนอย่างเดียวไม่คืนพวงมาลัยนะครับมันก็จะชน เขายังดูเลยเห็นไหมนะเขาไม่เคยเห็น <laughs> ตั้งตรงด้วยอย่าไป <laughs> ตั้งให้ตรงทุกทีจะได้ฝึกการใช้พวงมาลัย นั่นแหละ เขางงว่าเรากำลังทำอะไรกับ
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกับวงเลี้ยวอะไรยังไง <laughs> แต่ไม่เกี่ยวกับเราหรอกไปเถอะ ดูไปเถอะ เหมือนทำเกมโชว์สักอย่างมีถ่ายทำด้วยนะ
มีคนมาดู อุ้ย
เอาละโอเคพอก่อนทีนี้เห็นซ้ายไหม
เห็นค่ะ
ถอยหลังเทียบซ้ายจอด
ให้มันชิดไหมหรือว่าอะไร
ใช่ให้มันชิดเลย ชิดแบบระยะปลอดภัยนั่นแหละชิดฟุตบาทด้านซ้าย ไม่ผิดใช้พวงมาลัยผิด ต้องใช้ฝั่งซ้าย
อุ้ยมีคนมีรถมา
เข้ามาเหรอ ก็เข้ามาเลยไม่เป็นไรระยะห่างเยอะแยะหมุนเข้ามา หมุนเข้าอีก โอเค โอเคเดินหน้าใหม่ ชิดเข้ามาทางซ้ายนะ เดินแล้วเข้าซ้ายเข้ามาอีก คืนพวงมาลัยด้วยคืนไปทางขวา เอาละหยุดรถเราจะเห็นระยะที่ฟุตบาทด้านซ้ายกับตัวรถใช่ไหมเข้าให้ใกล้และขนานและหยุดรถ
ค่ะ
เนี่ยในตัวเนี้ยแค่เนี้ย เอาตัวเนี้ยสุดตรงนี้คือจอดไม่เกินนั้นถ้าทำไม่ได้เดินหน้าโยกใหม่ โอเค
ทำไมต้องเครียดแล้วอ่ะ
<laughs> ยังไม่มีใครเลยตอนเนี้ยแต่เบรกไว้อย่าให้มันเร็วเพราะเดี๋ยวก็ทำไม่ได้หมุนมากกว่านั้น แล้วก็คืนให้มากเหมือนกัน
อันนี้ไกลไปเหรอ
เอาคิดว่าตัวเองใช่แล้วอ่ะแล้วก็คืนพวงมาลัยขวา ขวา ขวาตัวเอง เกินแล้วเกินระยะแล้วเดินหน้าใหม่ ใช้แค่หนึ่งตัวกับรถหนึ่งคัน
ตัวนี้เหรอ
นี่ตรงนี้ตรงที่เราเห็นของเราอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ้าวเหรอ
เดินให้เห็นก่อนก็ได้เดินให้เห็นก่อนว่ามันสุดตรงไหนมันเริ่มตรงไหนเห็นยัง
ไม่เห็น
เห็นยังน่าจะเห็นได้แล้วมั้ง เห็นยัง
มันโอเค
มันมีแค่นั้นแหละสุดแค่ตรงอย่าเกินช่องที่เขากำหนดไว้ให้ก็คือหนึ่งตัวหนึ่งคันประมาณนี้
อ๋ออ๋อ
อันนี้เราแค่ฝึกเฉยๆนะครับยังไม่ได้ใช้ชีวิตจริงแต่ว่าก็จะต้องเอาไปปรับใช้ในเวลาไปขับนะครับเวลาเราเจอที่จอดรถเราอยากจะจอดเทียบอะไรเงี้ย ฝึกไว้ อย่าให้สุดพื้นที่นะนั่นหมายถึงว่าใช้เยอะไป <laughs> ใช้พื้นที่เยอะไปกว่าที่ตัวเองจะจอดได้ต้องจอดให้ได้ไวที่สุดแต่ไม่ได้ใช้ความเร็วรถในการเร่งซิ่งหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ เราจะจอดให้ได้แบบว่าระยะมันอะ
ได้ไหมอ่ะหรือว่าไกล
สังเกตดูตูดมันแคบไปนิดนึงนั่นหมายถึงว่าหน้ามันออกเราต้องหมุนพวงมาลัยไปทางขวา แล้วก็ถอยช้าๆสังเกตดูด้านนี้จะเปลี่ยนไปหมุนขวาไปนะ
มันมองยังไงทำไมอ้อมมองไม่ค่อยเป็น
เดี๋ยวค่อยว่ากัน หมุนอีกถอยไปนี่แหละหมุนอีก
หมุนขวา
ใช่แล้วมันจะเฉียงออก เบรกมันดูดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ไม่เราต้องรู้นะเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่มองอยู่นะครับก็แต่ละคนกว่าจะขับได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเรียนก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทร 0883350072 นะครับมาไกลมาใกล้สอนได้หมดนะครับ ขอแค่อยากจะเรียนจริงๆนะครับเอาตั้งตรงอย่าให้มันเบี้ยว โอเคอย่างนั้นแหละ อันนี้เราฝึกในการบังคับรถตามพื้นที่ก่อนนะครับพอเราทำตรงนี้ได้ดีขึ้นเราไปฝึกที่ไหนเราไปขับที่อื่นมันก็จะดีใช้คืนได้นะไม่งั้นชนขวา นั่นแหละ ดีมากดีมาก
เฉียว
โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe โลโก้สีแดงด้านขวานะครับเล็กๆนะครับโผล่มาตอนไหนกดตอนนั้นเลย นะครับจะได้ไม่พลาด
นี่เขาจะมาเตะตะกร้อ
ไม่หรอกเตรียมสนามอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราก็ไปไงเราไม่อยู่ตรงนี้ประจำเลยล่ะอันนี้เราแค่มาปรับพื้นฐานที่มีอยู่เมื่อวานมาทบทวนก่อนโอเคตรงๆไม่เฉยไม่ต้องเลี้ยว ตรงๆแล้วหยุดรถก่อนการกะระยะด้านหน้าการหยุดรถ ได้อีกเยอะเดินก็ไปอีก สมมติว่าเราจะเอาหน้ารถมาจอดระยะ โอเคพี่จอดเดี๋ยวอธิบายเรื่องจอดก่อนการจอดไม่ใช่แค่การมองข้างหน้าอย่างเดียวต้องหมายถึงว่าขนานด้านซ้ายด้วยใช่ไหม
ไม่มันรู้สึกเบี้ยว
แต่ตัวเองคือมองแต่ตรงนี้ใช่ไหมมองแต่ตรงบริเวณเนี้ยเลยลืมว่าเอ้ยเราต้องทำขนานเราต้องชิดซ้ายเราต้องอะไรเงี้ย
ใช่
แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกไม่เป็นไรถอยหลังตรง เลียบขนานด้านซ้ายให้ปลอดภัย อันนี้ใส่ความคิดของตัวเองเข้าไปล้วนๆนะครับถ้าไม่ถูกเดี๋ยวจะแย้งเข้าไปเองแล้วก็จะบอกตอนนั้นอันนี้ผิดนะครับเบรก <laughs> ถ้าต้องการเข้าหาด้านซ้ายหมุนซ้ายตัวเองนะ หมุนซ้ายตัวเอง
กิ๊กก็เหมือนถูก
หมุนถูกแต่ว่าต้องแช่ไว้ด้วยมันถึงจะมาตาม
อ๋อ
บางทีเราทั้งใช้ทั้งหมุนทั้งคืนทั้งอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้มันก็ยังไม่นั่นไง
เดินหน้าแน่
ใช้พวงมาลัยด้านไหนให้มันดูดีขึ้น
ขวา
นั่นแหละเราเข้าแล้วต้องคืนด้วยแล้วมันก็จะขนานได้ดีขึ้นขวาแล้วก็ถอยไปถอยไปนี่แหละถูกละ ถอยทำขนานไง แล้วถ้าเห็นว่าเป็นขนานก็คืนด้วยไม่งั้นก็เบี้ยวไปทางตูดมันก็ขวาอีกละ ถอยไปเรียบไป เรียบเข้ามาทางซ้ายนิดหน่อยถ้าอยากให้มันชัดเจน เราตัดสินตัวเองนั่นแหละถูกแล้ว จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ให้เห็นแต่ข้างในนะครับกับการพูดของผมนะครับแต่ข้างนอกการดูก็ดูขนานตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นมุมไหม
เห็นค่ะ
มันจะเป็นประมาณเนี้ยอย่าใกล้กว่านี้
อยาก
ถ้าใกล้กว่านี้คือเก่งเนี่ยก็คือต้องเข้าอีกเข้าซ้ายอีก เนี่ยดูมุมเนี่ยให้ดูเนี่ยเข้าแล้วก็เตรียมคืนให้มันเป็นขนาน คืนอย่าหมุนแบบติ้วๆอย่างเดียวหมุนแล้วก็ดูก่อนอย่างนั้นแหละ เข้าอีกนิดหน่อย คืนทีนี้ คืนอีก คืนอีกโอเคหยุดรถเห็นไหม โอเคไหม อันนี้เป็นวิธีที่จะทำให้เราเก่งขึ้นกับการที่เราแค่จอดแบบระยะห่างมากเกินไปอย่างเงี้ย เอาละเดินหน้าไป เลี้ยวขวาได้เลย วนเลยวนได้เลยวนไปเลยวนยาวไปแล้วก็ตั้งตรงที่เส้นดำนี่ก็ได้
พื้น
ไปอัดลาด <laughs> พอมันกว้างปุ๊บนี่เป็นเลย
แล้วเราจะไปไหนอะ
ตรงไปก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บกลวยทางนู้นมาทางนี้ แต่เราเริ่มจะเปลี่ยนละเราโอเคแล้ว เราโอเคแล้ว
เราโอเคเรานี่คือ
ใช่เราโอเคแล้ว เราก็จะได้ไปได้แล้วไงแต่บังคับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าจะทำอะไรได้แต่ไม่ได้เก่งแต่ว่าเราก็จะสามารถไปได้เรื่อยๆเอาละโอเคปิด
ไม่เก่ง
P จอดไป สมมติว่าเราได้ที่จอดทุกครั้งของเกียร์ออโต้ควรจะเป็น P จอดแต่ถ้าเป็นติดไฟดงไฟแดงอย่างเงี้ยให้เรา N ว่างมันมีความแตกต่างกันยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
N ถ้า P ก็คือจอดแบบจอดนานจอดยาวอะไรเงี้ยอาจจะ
จะสนิท โอเคแล้วไงต่อ
ถ้าอันนี้ก็คือ N ก็คือจอดแบบชั่วครั้งชั่วคราวจอดแบบแป๊บแป๊บ
โอเคครับตามนั้นนะครับถูกต้องละ